ทุกคนนี่คือหนังสือเล่มละ 10,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิกก็มีอะไรบางอย่างที่ตื่นเต้นมากๆนะคะ จะมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วมันก็เป็นเรื่องของการเทรดด้วยนะ ซึ่งของชิ้นนี้นะคะมิกรอมาประมาณ 2 อาทิตย์ได้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวให้ฟังด้วยว่า เอ้ยทำไมถึงตื่นเต้นจังเลยนะคะ แล้วทำไมถึง happy จังเลยที่ได้ของสิ่งนี้เนาะ อันนี้คือไม่ได้สั่งมาง่าย ๆนะคะ เพราะว่าต้องสั่งมาจากอเมริกา รวมค่าของและค่าชิปปิ้งต่างๆ แล้วนะคะ ประมาณเกือบ 30,000 ได้นะคะ กล่องนี้นะ แกะแล้วนะแตนแตนยัง <laughs> ยังไม่เห็นอะไรเลย แต่แตนเห็นยัง นี่ฮะ อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองนะคะ ยังมีอีกนะคะ <laughs> นี่โห สุดยอดมากๆ ฉันนี่ดูเป็นผู้คงแก่เรียนมากไหม นี่อันนี้ใบเสร็จนะ อันนี้แค่ค่าของเนี่ย 687 ดอลลาร์นะคะ ไม่ได้รวมค่าภาษีหรือว่าค่าอะไรใด ๆ นะ แต่ว่าพอคิดเป็นเงินไทยรวมทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะ ประมาณเกือบ 30,000 อย่างที่บอกนะคะ ฉะนั้นตกแล้วเนี่ย เล่มละ 10,000 บาท เล่มละ 10,000 บาท ทำไมอ่ะทำไมมิถึงแบบตื่นเต้นกับหนังสือ 3 เล่มนี้จังนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนังสือ 3 เล่มเนี้ยทุกคนเห็นใช่ไหมเขาเขียนว่า CMT Level เนี่ยมันจะมี Level 1 Level 2 Level 3 Curriculum นะคะ ซึ่ง CMT เนี่ยย่อมาจาก Chartered Market Technician นะคะ ซึ่งมันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการเทรดทั้งหมด อันนี้คือแบบทั้งโลกของการเทรดเลยนะ อาจจะเป็นเทคนิคที่เราใช้อยู่ หรืออาจจะไม่ใช่เทคนิคที่เราใช้อยู่ แล้วมันก็จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างลึกนะคะ มีงานวิจัยแปะอยู่ในเล่มพวกนี้ด้วย อย่างเช่นแบบ RSI ที่เราใช้กันอะเราใช้เป็นถูกไหม แต่ว่าเราอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมต้อง 14 ทำไมต้องใช้ 14 แท่ง แล้วเขาวิจัยออกมาได้ยังไง แล้วทำไมเราต้องใช้ indicator นี้อะไรประมาณเนี้ย คือรู้ยันประวัติศาสตร์ว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างเลย เห็นอาจารย์ซิ่ง spoil ไว้ว่าเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ด้วยนะ <laughs> เชื่อไหมว่าการเทรดอ่ะมันมีโหราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะว่ามันคือธรรมชาติของจิตใจของมนุษย์อะไรแบบนี้เนาะ ก็นั่นแหละฮะทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเทรด ถ้ามิกอ่านครบทั้ง 3 เล่มนี้นะคะ มิกจะรู้ทุกอย่างเลยนะ เทคนิคบนโลกนี้มีเป็นหมื่นเทคนิคนะคะ แต่ว่าแน่นอนเราก็ต้องเลือกเนาะว่าเทคนิคไหนเราเข้าใจมากที่สุดเข้ามือเรามากที่สุด จริงๆ ทุกคนไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดนี้ก็ได้ เราก็เทรดทำกำไรได้แล้วนะ อันนี้แค่เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ อยากรู้ไปหมดแค่นั้นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอ่านแล้วแล้วมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมิคงจะเขียนคอนเทนต์ออกมาให้แน่นอนนะ อาจจะต้องติดตามในเพจ Bravo Trade Academy Global นะคะ หรือว่าเพจ Sing Bravo Trader โครงสร้างราคานะคะ ที่มิกจะอยู่บ่อยๆนะ ก็จะมีอยู่2เพจนี้นะคะอ้อแล้วก็ถ้าทุกคนถามว่า เอ๊ะ มันเขียนว่า exam นี่นะ มิกจะไปสอบเหรอ สอบค่ะทุกคน นี่เราเอามาอ่านนะคะ เพื่อที่จะไปสอบด้วยคือจริงๆแล้วอะถามว่าถ้าสอบแล้วได้อะไรใช่ไหมซึ่ง CMT อะสอบแล้วแน่นอนเราได้ยศเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ แพทย์หญิงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ป่ะแต่ว่า CMT คือมันจะเป็นชื่อเรานะคะ แล้วก็ต่อด้วย CMT นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เอาไว้ qualify ว่าเราเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ได้รับการประเมินคุณภาพระดับโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งการสอบเนี่ยถามว่าโอ้มุมิกจะสอบภายในปีนี้จบเลยไหม3เลเวลเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจัดสอบแค่ปีละ 2 ครั้งเท่านั้นนะ แล้วก็ 1 ครั้งเนี่ยเราสามารถสอบได้แค่1เลเวลนะคะ ฉะนั้นถ้าเร็วที่สุดเลยที่เราจะทำได้ก็คือ 18 เดือนใช่ไหมคะ ทุกๆ 6 เดือนที่เราสอบเลยประมาณนี้เป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะจริงๆแล้วอ่ะการมียศหรือไม่มียศ CMT อ่ะเราสามารถเทรดทำกำไรได้อย่างยั่งยืนอยู่แล้วในตลาดนะคะ แต่มุมิกอะไม่ได้สนใจว่าเราจะได้ยศไหมหรือไม่ได้ยศไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่มุมิกสนใจคือระหว่างทางเราได้ความรู้อะไรบ้าง ซึ่งการสอบอะเป็นเหมือนแค่เป้าหมายให้เรา enjoy การอ่านให้เรา enjoy ความรู้ที่เราจะได้ระหว่างทางมากกว่านะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับการ unbox ของวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้เปิดโลกด้วยนะว่าเฮ้ยจริงๆ นักวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยในโลกของเราอ่ะมันมีการประกันคุณภาพอยู่ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้มุมิต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย